ค่ะเอา
น้องกรณ์
ได้เวลา
งี้ดีกว่าคุณแอมมาไม่ได้มาตัวเปล่า
ครับ
ค่ะ
เห็นว่ามาพร้อมกับงาน DIY ของคุณดิว
แน่นอนนะครับผมวันนี้นะครับผมมาพร้อมๆกับคุณดิวเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอคุณดิวกันดีกว่านะครับคุณดิว Hi Hello
ฮัลโหลสวัสดีคุณดิว Yeah.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับดิว อรุณพงศ์ในช่วง Idea for You นะครับผม ตอนนี้เนี่ยใกล้เทศกาลหลาย ๆ เทศกาลเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวันพ่อปีใหม่ คริสต์มาส หลาย ๆ คนคงอยากจะให้ของขวัญวันเกิดกับคนที่คุณรักใช่ไหมครับผม วันนี้ผมมีไอเดียในการห่อของขวัญมาเสนอกันครับผม แบบที่หนึ่งก็คือนี่เลยครับผมแค่คุณไปหากระดาษสีน้ำตาลมานะครับ มาทำกันเลย แบบนี้เนี่ยผมจะใช้กระดาษสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับผมมาห่อกระดาษน้ำตาลนี่ก็น่าจะหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเขียนทั่วไปเลยนะครับผม ก็ลองไปหาดูกระดาษสีน้ำตาลมันเป็นกระดาษคล้ายๆแบบกระดาษพวกห่อชีทห่อข้อสอบ แผ่นหนึ่งแผ่นใหญ่ ๆ ก็ไม่น่าจะเกินแผ่นละ20 บาทเนี่ยครับผม ก็ลองไปหาซื้อดูแล้วลองเอามาใช้ดูนะครับผมจะห่อเริ่มห่อแล้วนะ ได้แล้ว ครับผมแล้วก็ได้ ประตูและหน้าต่างแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาติด ลงไปบน บ้านของเรา พอเราใส่ ประตูหน้าต่างเสร็จแล้วนะครับผมเรามาเติมหลังคาเพิ่มดีกว่าเราก็วาดไปเลย ตรงข้างบนนี้นะครับ วาดไปวาดไป วาดไปวาดไปนี่วาดไปเขียนหลังคาเพิ่มจนกลายเป็นหลังคาแบบนี้แล้ว ให้เราก็จะกลายเป็น บ้านหนึ่งหลังครับ โอเค เรามาดูกล่องต่อไปดีกว่าถ้าเกิดคุณมีกล่องแบบนี้นะครับผมง่ายๆหรือว่าคุณจะเอาแค่ เชือกอันนี้เหมือนจะเป็นฟางนะเหมือนเป็นหวาย เป็นอย่างนี้ก็ได้พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็จะหากิ่งไม้หรือว่าหาดอกไม้อะไรมาติดให้มันดูมีสีสันขึ้น นี่ครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการห่อของขวัญนะครับผมก็เอากระดาษง่ายๆเลยกระดาษพื้นๆกระดาษเรียบๆแล้วก็หาเชือกสวยๆหรือหาเชือกดีๆสักอันนึงมาพันนะครับผมแล้วก็เอาลิควิดนะครับผมหรือว่าสีขาวหรือว่าสีเพนแก้วหรืออะไรก็ได้นะครับผมเขียนข้อความที่คุณอยากเขียนลงไปเขียนความในใจคำอวยพรสิ่งที่อยากจะบอกลงไปบนกล่องนะครับผมก็จะได้เป็นกระดาษห่อของขวัญอีกลายหนึ่งโอเคครับผมมีอีกกล่องหนึ่งกล่องนี้เป็นกล่องสีม่วงนะครับผมเป็นกระดาษลายพื้นๆสีพื้นๆแบบนี้นะครับผมอีกหนึ่งวิธีอีกหนึ่งไอเดียในการห่อของขวัญนะครับผมคุณไปหานี่เลย เจ้า เทปกาวครับผมเทปกาวสีแบบนี้เนี่ยนะครับผมสีอะไรก็ได้อันนี้เป็นสีม่วงเนี่ยผมจะเลือกใช้สีเหลืองเพราะว่ามันตัดกันดีครับผม ครับผมและนี่ก็เป็นไอเดียในการห่อของขวัญนะครับเราสามารถพลิกแปลงได้อีกหลายๆอย่างเลยว่าจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษปฏิทินหรือว่ากระดาษอะไรก็ตามที่คุณมีนะครับผมจำไว้เลยทุกสิ่งทุกอย่างสร้างสรรค์ได้แค่คุณมีไอเดียครับ
ดิงอ้าวหนูไม่มีเอาเลยจ้าหนูข้างในเป็นอาหารว่างนะ
อ้าวของดิฉันล่ะคะ ขอบคุณที่ให้ค่ะหนูก็ต้องให้ อาหารเม็ดป่ะไม่เม็ดไม่กินนะ
ใช่ อ้าวตายแล้วเอาไปสิเป็นอาหารเม็ด
เออ โอเค
อาหารว่างดีกว่านะถ้างั้นนะ
อาหารว่างเอออาหาร
อืม
<laughs> นะคะ
ว่างเชียวว่า
นี่ <laughs> ว่างจริงด้วยเบาเชียร์
เรื่องฉันชอบอันนี้นะอันนี้สวย
อันนี้สวยนะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วย
ครับ
อืม
ของอันนั้นก็ง่ายเหมือนกัน
ใช่น่ารัก
ไอเดียเขาก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องแบบว่าไปเปลืองเงินซื้อกระดาษห่อของขวัญเดี๋ยวนี้แพงพูดเลย
คือต้องบอกว่าบางทีเวลาเราเอากล่องของขวัญไปห่อใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
ของในนั้นนี่ยังถูกกว่าค่าห่ออีก
เออ
ตอนเด็กๆนะ
เคยไหม
ตอนเด็ก
หมายถึงตอนเด็กๆตอนเด็กๆ
ผมเคยเจอมาละ
ๆคือ
ซื้อของให้เพื่อนประมาณ70
ผมช็อกเลย
บาท
ค่าห่อ
เกือบ100อ่ะ
เออ
อืม
รวมๆหรือเวลาที่เราซื้อของไปจับสลาก
ครับ
เราก็จะรู้สึกว่าแบบพอแกะออกมา300 ทำไมของเหมือนแค่100กว่าบาทเองเพราะว่าค่าห่อ100กว่าบาท
300นะ ค่าห่อเท่าไหร่ อืม
นะแพงอ่ะห่อเองดีกว่านะคะ
ครับ
ค่ะ